โค้ชเนยอินเตอร์นะคะ ก็ขอฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ โค้ชเนยอินเตอร์นะคะ มารับวัคซีนนะคะชิโนฟาร์มที่ศูนย์ฉีดราชการ TOT ถึงแล้วนะคะ แต่รอบฉีดนะคะอยู่ที่เวลา 10 โมงค่ะนะคะ ตอนนี้เขาเรียกเข้าไปนะคะ เวลา 8 โมงนะคะ ถึง 9 โมงเข้าไปก่อนนะคะ รอบ 10 โมงก็ต้องรอก่อนนะคะ นะคะ เดี๋ยวฉีดแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะคะ จะส่งข่าวมานะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ กว้างขวางมากค่ะ ตอนนี้ประชาชนก็มารอฉีดกันแล้วนะคะ ค่ะ รอบนี้รอบ 8 โมงถึง 9 โมงนะคะ เดี๋ยวยังไงมา อัปเดตให้ฟังนะคะ รอบของเนยนะคะ อยู่ที่ 10 โมงค่ะ
สวัสดีค่ะ เนยนะคะ หลังจากที่ถึงเวลานะคะ รอบ 10 โมงถึง 10 โมงครึ่งของเนยนะคะ เขาก็เรียกเข้าไปตอน 10 โมงตรงเป๊ะเลยนะคะ เมื่อเดินเข้าไปแล้วนะคะ จะผ่านจุดหลายๆจุดเลยนะคะ เป็นจุดที่คัดกรองนะคะ แล้วก็เข้าไปนั่งรอนะคะ แล้วก็เดินเข้าไปสแกน QR code นะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่นะคะ ก็จะปริ้นนะคะ กระดาษมาให้เรา 1 ใบนะคะ มีชื่อเรา มี QR code เรานะคะ มียี่ห้อนะคะ ว่าเราฉีดยี่ห้ออะไรนะคะ แล้วก็วันนัดเข็มที่ 2 นะคะ จะอยู่ในใบกระดาษนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เดินเข้าไปนั่งรอคิวนะคะ เพื่อทำการฉีดวัคซีนค่ะ นะคะ รอคิวแป๊บเดียวค่ะนะคะ เจ้าหน้าที่จัดคิวได้ดีมากเลยนะคะ หลังจากที่รอคิวแล้วนะคะ ก็เดินเข้าไปในห้องฉีดวัคซีนนะคะ แป๊บเดียวเท่านั้นค่ะ ฉีดเสร็จนะคะ ก็มานั่งคอยค่ะ 15 นาทีนะคะ เพื่อสังเกตอาการนะคะ อาการตอนนั้นนะคะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยค่ะ ชิลๆมากเลยนะคะ แต่รู้สึกหิวข้าวหิวน้ำนะคะ ก็ได้กินข้าวกินน้ำนะคะ หลังจากนั้นค่ะ กลับมาถึงบ้านนะคะ ก็จะรู้สึกว่าอ่อนเพลียนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราอาจจะอยู่ที่อากาศอบอ้าวนะคะ ก็งีบหลับไปนะคะ ตื่นมาอีกทีนึง 6 โมงค่ะนะคะ หลังจากที่ตื่นมานะคะ ก็หิวข้าวนะคะ กินข้าวเสร็จนะคะ เราก็จะเริ่มมีอาการท้องเสียนะคะ แต่ยังไม่มีไข้นะคะ อาการโดยรวมวันนี้นะคะ ถือว่ามีอาการท้องเสียนะคะ อาจจะ รู้สึก นะคะ ปวดหัวนิดๆ แต่ไม่รุนแรงนะคะ ไม่มีไข้นะคะ เดี๋ยววันที่ 2 เป็นยังไงนั้นนะคะ จะมาอัปเดตให้ฟังนะคะ ขอบคุณมากค่ะ